รถคันนี้นะครับพรีเมียมนะครับเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเกือบ สอง ล้านบาท เป็นปี สองพันยี่สิบ สภาพยังน่าใช้อยู่ไหม บอกเลยรุ่นท็อปมีออปชั่นซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการใช้งานคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปดูกันดีกว่าครับ นี่คือ BMW Series สามสามศูนย์ อี นะครับ เป็น Plug-in Hybrid M Sport ฮะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และคันนี้นะครับ เป็นแชสซี G ยี่สิบ นะฮะ ตอนป้ายแดงเนี่ยบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญคือเขาเป็นชุดแต่ง M Sport ด้วย สีดำดุดัน น่าใช้งานมาก ๆ เลยนะฮะ ใครที่ต้องการใช้งานแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยคันนี้มาแล้วครับ warranty นะครับ หรือว่า บี เอส ไอ เนี่ยเขาเหลืออีก สาม ปีนะ เหลือจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ใช้เนี่ย service ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ใครที่ต้องการใช้งานรถที่มี warranty เยอะแบบนี้นะครับ ต้องคันนี้เท่านั้นนะ และคันนี้สภาพสวยเหมือนใหม่ เป็นสีดำแบบนี้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย กระจังหน้ารายละเอียดอยู่ครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น kidney grille อัตลักษณ์ของเขาก็คือกระจังหน้าที่เป็นไตคู่นะครับ มี Air Streaming กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ชุด Aero Part ฮะกันชนด้านหน้าเนี่ยของเขาเป็น M Sport นะครับ เป็น Aero Part M นะฮะ และไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้า บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี ที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เทคโนโลยีของเขานะครับเป็นไฟที่สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ เรียกได้ว่าไกลมาก แล้วก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วย มีในส่วนของ Daytime Running Light มาด้วยนะครับในโคมนี้ นอกจากนั้นนะครับยังมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ สภาพสวยนะครับนะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยโลโก้สวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะครับ คันนี้สภาพสวยแล้วก็เป็นรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ เปิดห้องเครื่องมาดูสภาพกันนะครับ คันนี้นะครับห้องเครื่องสภาพสวยนะฮะแล้วก็น็อตเดิมฝากระโปรงทุกอย่างไม่เคยมีการขยับน็อตมาก่อนนะฮะคานทุกอย่างเนี่ยครับเรียกได้ว่าเรียงตัวสวยเม็ดอาร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของสีสันก็ไม่เคยมีการซ่อมสีมาก่อนเลยนะ การันตีนะครับคันนี้ด้านหน้าไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้นะครับเขาใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะครับนะเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเขาจะใช้เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็มีเทอร์โบด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะให้แรงม้านะครับรวมกันนะฮะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิดนะสูงมากๆเลยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของรถคันนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้น และที่สำคัญนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะทำได้อยู่ที่ สี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งประหยัดมากๆเลยนะยังไม่มีรถที่ไหนเนี่ยสามารถทำความประหยัดได้แบบนี้มาก่อนเลย ยกเว้นรถไฟฟ้านะครับและคันนี้นะครับ ใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ Steptronic ด้วย อุปกรณ์ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะ แล้วก็เหมือนใหม่มากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการใช้รถแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็มี warranty เหลืออยู่ด้วย คันนี้บอกเลยนะประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ประมาณล้านห้าล้านหกเลยนะฮะ และสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ที่ ONE ทู ออโต้ นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ผมการันตีเลยนะครับ รถคันนี้นะครับมีการคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็มีการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นกู Inspection บริษัทชิค หรือว่าจะเป็นวันทูคานะครับ มีการตรวจสภาพโครงสร้างตัวรถเครื่องยนต์ เกียร์ช่วงล่าง ระบบการทำงานไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็มีเอกสารรองรับด้วยนะครับ ใครสนใจรถ ONE ทู ออโต้ ก็สามารถโทรปรึกษาได้ครับ แล้วมาดูในส่วนของสภาพของล้อแม็กกับยางบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของยางนะครับ คันนี้เราใช้เป็นยาง run flat นะครับ แล้วก็ซีรีส์ยางเขาเป็น สองสองห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า คือขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นสี two-tone นะฮะ คันนี้ล้อแม็กเป็นแบบลายสี two-tone ที่เป็นสีโครเมียมปัดดำนะฮะ แล้วก็เป็นแม็ก M Sport รวมถึงในส่วนของตัวที่เป็นชุดคาลิปเปอร์นะครับ หรือว่าจานเบรก ตรงนี้ก็เป็นชุด M Sport นะฮะ คาลิปเปอร์เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน มีโลโก้ M ด้วยนะครับ ยาง run flat ตัวนี้นะครับ เป็นยางปีใหม่แล้วก็สภาพสวยมากๆเลยสำหรับล้อแม็กกับยางนะครับ สภาพใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ คันนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะขับแล้วก็ใช้งานได้แบบนี้อีกยาวๆเลยครับ สภาพด้านหน้าล้อแม็กห้องเครื่องบอกเลยสวยมากๆนะครับขยับขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับมี base โลโก้คำว่า M แล้วก็ตรงนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ครอบด้วยสีดำเงานะฮะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential light แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ ที่สำคัญนะฮะมี sunroof option ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคัน การตกแต่งที่เป็นอ่า body part จาก M Performance ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะ มือจับประตูนะครับเป็นระบบ Comfort Access เขาจะมีตัวขีด สาม ขีดเนี่ยเอาไว้ล็อกประตู แล้วก็เวลาที่ต้องการที่จะเปิดประตูก็สอดมือเข้าไปเปิดประตูแบบนี้นะฮะเวลาที่มีกุญแจอยู่ในตัวนะครับ ใช้งานง่าย แต่ว่าที่สำคัญคือสภาพสวยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยสีสวยฉ่ำเลยนะ ปกตินะครับเวลารถสีดำเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของรอยขนแมวได้ง่าย แต่คันนี้ไม่มีเลย ใครไม่เชื่อมาดูได้ที่ ONE ทู ออโต้ เลยครับคุณผู้ชมครับคือโดยส่วนตัวแล้วนะฮะรถแรงเนี่ยแต่ก่อนนี่คือรถแรงแต่ไม่ประหยัด รถประหยัดจะไม่แรงนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับทั้งแรงทั้งประหยัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ที่เป็นระบบไฮบริดไม่พอนะครับ มีหนำซ้ำเขายังมีในเรื่องของ plug-in มาด้วย สามารถชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าชาร์จไฟจากบ้านได้ด้วยสำหรับซีรีส์สามคันนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่เป็นขนาด สิบสอง กิโลวัตต์ hour เวลาชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จแบบ เอ ซี คันนี้ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับวิ่งได้ไกลถึง หกสิบ กิโลเมตรนะและที่สำคัญนะสามารถทำความเร็วสูงสุดจากการใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายเองเขาก็มีการติดสปอยเลอร์แบบ ducktail นะครับ แต่ว่าเป็น Kevlar คาร์บอนซึ่งให้ความสวยงาม แล้วก็มีปลายท่อมาแบบนี้เลยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องรอบคัน โลโก้ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี L shape นะครับ คันนี้สภาพสวยไม่มีริ้วรอยนะ คันนี้นะครับ เปิดท้ายขึ้นมาดู นะเราจะเห็นได้ว่าด้านท้ายของเขาเนี่ยมีในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระก็เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควรนะครับ เปิดด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ชาร์จไฟนะฮะใครที่ต้องการเอาที่ชาร์จไฟไปติดตั้งที่บ้าน ตรงนี้ก็มีอะแดปเตอร์จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู มาด้วย ชาร์จง่ายๆครับใช้ไฟบ้านเรียกได้ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายมากๆนะสภาพต่างๆนะอ่าน็อตเดิมทุกอย่างรายละเอียดนะฮะตะเข็บด้านข้างไม่เคยมีการชนด้านท้ายมาก่อนครับ อันนี้ผมการันตีเลยซีรีส์ สามสามศูนย์ อี คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยคือสวยทุกอย่างเลยนะ หนังตึงเปรี้ยไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ คอนโซลไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหัก สภาพน่าใช้งานมากๆ เหมือนผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคันนี้เขาจะมี Book Warranty Service นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเขาครบเลย มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน สามารถตรวจสอบได้ที่ ONE two Auto และที่สำคัญนะฮะดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสภาพสวยเป็นรุ่นท็อป มีการตกแต่งอย่างเช่นพวงมาลัยอะไรเงี้ยฮะ พวงมาลัยเขาจะมีการตกแต่งด้วยพวงมาลัย M Performance ครับ ซึ่งมีการติดตั้งใหม่เลยนะ ไม่เหมือนกับหน้าตาเดิมๆนะฮะ ของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านที่มีหนัง Alcantara หุ้มด้วย หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่สามารถใช้แบบการสั่งการด้วย Hand Gesture ได้ หรือว่าท่าทางต่างๆนะครับ และคันนี้นะครับยังมีระบบที่เป็นการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless ด้วยครับ แอร์ปรับอากาศนะครับเป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยใช้งานง่ายมากปุ่ม On Off อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ Macro อันนี้ผมชอบมากเลยนะ เวลาใช้งานเนี่ย เวลาที่เราต้องการความเย็นเร็วเนี่ยเรากดเพียงแค่ปุ่มเดียวเขาก็จะปรับทุกอย่างเนี่ยให้เป็น low หมดเลย หรือว่าแรงสุดเย็นสุดครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ หรือว่าเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอล full size เลยนะ การใช้งานของเขาเนี่ยสามารถเรียกข้อมูลได้เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ตรงจอตรงกลางก็เป็นจอขนาดใหญ่ด้วย ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความทันสมัย แล้วก็การใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบของรถคันนี้นะครับ ก็เรื่องของเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงของรถคันนี้เขาใช้เป็น Harman Kardon Surround Sound System ด้วยนะ น้ำเสียงเนี่ยดีมากๆ เบสเพราะมาก แล้วก็เสียงแหลมเสียงสูงเสียงต่ำมาแบบจัดเต็มเลยครับ ซีรีส์ สาม คันนี้นะครับ เป็นรุ่น M Performance นะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ สรุปออปชันนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ต้องการระบายความร้อนก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ใช้งานง่ายแล้วก็ดูสปอร์ตด้วย และนี่ก็คือเบาะที่นั่งแถว สอง นะครับของ บี เอ็ม Series สาม คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบเปลือกไม้นะ ใช้หนังแบบดาโกต้านะครับ อันนี้นะฮะสภาพสวยเหมือนใหม่ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย แล้วก็มีแอร์แถว สอง รวมถึงในส่วนของตัว ยู เอส บี port สอง สล็อต แอร์แถวสองเนี่ยสามารถปรับในเรื่องของแรงพัดลมแล้วก็อุณหภูมิได้ด้วยนะ ตรงกลางครับของที่นั่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีที่เท้าแขนสามารถดึงลงมาใช้งานได้ด้วย แล้วก็สามารถวางแก้วกาแฟได้แบบนี้เลยนะ รีวิวสภาพรถและการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีย์ สามสามศูนย์ อี M Sport Plug-in Hybrid G ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เรียกได้ว่า Warranty นะครับ หรือว่า บี เอส ไอ เนี่ยยังเหลืออยู่เลยนะ สามารถ service ที่ไหนก็ได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ กับคันนี้เหลือถึง สาม ปีเลยนะ สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ คันนี้ก็ใครเอาไปใช้ก็มั่นใจสบายใจนะ service ที่ไหนก็ได้นะครับ และคันนี้นะครับ ตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้ วันทูออโต้ประหยัดกว่าป้ายแดงถึงเกือบล้านห้าล้านหกเลยนะครับ คันนี้เราขายเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะครับ ต้องการจัดไฟแนนซ์นะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ สนใจรถคันนี้หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า เบอร์นี้เป็นเบอร์ฮอตไลน์ มีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือว่าไม่สะดวกนะครับต้องการข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ของเราก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ตรงนี้เรามีหมดเลย โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม นะฮะ อันนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะ เรียกได้ว่าข้อมูลครบถ้วน รูปก็มีปีรถราคารถรุ่นรถ และก็มีในส่วนของการคำนวณค่างวดด้วยนะ เจ้าหน้าที่คอยบริการเช่นเดียวกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ วันทูออโต้ของเราเท่านั้นนะครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ
สวัสดีครับ
รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค